ข้อ 9 นะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลประกอบด้วยเลขโดด 0 ถึง 9 จำนวน 6 ตัว ซื้อสลาก 1 ใบ ความน่าจะเป็นที่จะถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวเท่ากับข้อใด อันนี้นะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าตัวของรางวัลเลขท้ายของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สมมุติว่ามีแค่ 1 รางวัลนั่นเอง แล้วก็ตัวของ sample space ทั้งหมดนะครับ ก็คือตัวของ 2 หลักสุดท้าย ที่เป็นได้ตั้งแต่ 00 01 02 ไปเรื่อยๆ จนถึง 99 นะครับ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 100 ตัว หรือว่า 10คูณ10 นั่นเอง อันนี้นะครับก็จะคือ 0 ถึง 9 แล้วก็พจน์หลังนะครับก็คือ 0 ถึง 9 เหมือนกัน ตัวของ NE นะครับ เรามีอีเวนท์ที่เราสนใจ เหตุการณ์ที่เราสนใจมีแค่กรณีเดียว ก็คือกรณีที่ถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ก็คือ อันนี้นะครับเป็นจำนวนใด ๆ ที่ถูกทั้งคู่ก็คือมี 1 กรณีนั่นเอง ดังนั้นความน่าจะเป็นที่จะถูกรางวัลเลขท้ายทั้ง 2 ตัวก็คือ NE ส่วน NS ได้เท่ากับ1ส่วน100นั่นเองครับ